แป๊บเดียวล้อหักแล้วเหรอ
ฝนมาแล้วค่ะ
แม่คะแป๊บเดียวล้อหักแล้ว
จริงเหรอ
มันไม่เท่ากันกับเพื่อน
ไหน ไม่ มันไม่เท่ากัน น้องจะเดินไปนะ มันจะตกนะ ไปเดินไปส่องดูโรงเรียนทีไป มาเร็วๆ ไปเร็วๆค่ะ
เมื่อกี้มดมันขึ้นมืออยู่แม่ไม่ช่วยหนูอ่ะ
มาเร็วๆไป พี่โต้ไปทางนู้นแล้วไปเลยลูกไป โต้มาเลยลูก มาเร็ว
เมื่อกี้มดมันขึ้นมือหนูแม่ไม่ช่วยหนู
เหรอคะ ระวังมันจะตก โต้มาเร็วๆลูก เดี๋ยวรถ10 ล้อนั่นแหละมันจะไม่จะตก เอาขึ้นมาสิ เดี๋ยวมันจะตกรถจะเหยียบนะ ไป
ตุย
เอาน้องไปลงไปได้แล้วปะ ไปลูกคนเก่ง
ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมพี่ออโต้น้องอะตอมไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย